สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง VCBELLE KIM Healthy Beauty นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนที่ติดตามเบลเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันให้เบลรู้สึกว่าอยากที่จะทำคลิปดีๆต่อออกมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ หวังว่าปีนี้จะเป็นโอกาสที่ช่วยทำให้เป็นคนที่อยากเป็นนะคะ ขอให้ทุกเป้าหมายที่ตั้งไว้เป็นไปตามที่อยากที่จะเป็นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบลก็ขออวยพรให้ทุกคนที่เปิดคลิปนี้เลยค่ะ มีแต่ความสุขแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้ไม่ว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหน ขอให้ความรู้สึกของเธอดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเธอมีค่ามากพอที่จะไม่จำเป็นจะต้องเอาความรู้สึกไปขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ ต่อให้สถานการณ์มันจะแย่ยังไง เบลเชื่อมั่นค่ะว่าเธอจะไม่แย่ตามสถานการณ์ เพราะความรู้สึกของเธอสำคัญที่สุดค่ะ ขอให้รักษาความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ